กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า World of Stand อีกเช่นเคยผมซึ่งวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาลง raid นะผมโดยไม่เสีย Robux บางคนแบบยังลง raid ในเกมนี้ไม่เป็นนะผมนะอยากได้หน้ากากดีโออยากได้อะไรพวกนี้ผมซึ่ง raid แรกเนี่ยก็จะเป็นของ raid คาฤหาสน์โจสตาร์ผมนะซึ่งของที่เราจะต้องลงเนี่ยก็ต้องมีดาบด้วยนะผมนะ แล้วของที่ได้ก็ตามนี้เลยหน้ากากแวมไพร์แล้วก็แบบพวก stand arrow พวกโลค่าแล้วก็ตังอีก 3,000 ซึ่งการที่เราต้องลงเนี่ยเราก็ต้องมีดาบใช่ไหมดาบเนี่ยมันจะ drop จากบอสที่มีชื่อว่าบลาฟอร์ดนะผมหรือว่าบลูฟอร์ดนั่นเองนะนี่นะ โอเคเราต้องสู้กับมันนะผม เดี๋ยวสักครู่นะ คนนี้ก็น่าจะมาฆ่าไอ้บลูฟอร์ดก็เพื่อที่จะลง raid เหมือนเราละมั้งผมว่าโอเคซึ่งมันก็ drop มาแล้วนะผมดาบนะบางคนอาจจะ drop เป็นอย่างอื่นนะผมนะซึ่งก็ไม่เป็นไรผมก็รอมันเกิดตัวใหม่แล้วก็ฆ่ามันอีกทีนะโอเคท่านผู้ชมคือ raid ที่2เนี่ยก็จะเป็น raid ของ เนื้อเรื่องในภาคที่2ผมหรือว่าเนื้อเรื่องของโจเซฟนะผมก็ warp ไปที่เรือยอชนะผมนะ warp มาตรงนี้นะผมนะนี่นะตามผมมาเลยแล้วเราก็กดเข้าโดเมนตรงนี้ตัว E โอเคเอาอ๋อคือถ้าสมมุติว่ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยคือไม่ต้องตกใจผม นั่นก็คือท่านผู้ชมยังไม่ได้ออกจากโดเมนที่สร้างไว้นะผมนะ นี่ โดเมนดันดีโอนะผม <coughs> แล้วก็กด leave ออกเลยนะฮะ โอเคหลังจากกดออกเนี่ยเราก็กดสร้างใหม่ได้โอเค ซึ่งนั่นก็คือของที่เราต้องลงเนี่ยก็ต้องมีเงิน7,500ผมแล้วก็ต้องมีกุญแจเรือยอชต์คันนี้แล้วก็ของที่ drop ก็ตามนี้เลยนะผมผ้าพันคอโจเซฟนะฮะ หรือว่าผ้าพันคอฮาร์มอน แล้วก็คือแบบว่าบอสที่ drop กุญแจเนี่ยก็จะ warp ไปตรงที่นิวยอร์กนะผมนะโอเคน่าจะเป็น landmark ที่แบบง่ายที่สุดแล้วนะผมนะสำหรับคนที่แบบ แบบ ผู้เล่นใหม่นะฮะโอเคเราก็ต้องเข้าโรงงานนี้นะผมเพื่อที่ไปสู้กับบอสตัวนั้นนะฮะโอเคเข้าตู้คอนเทนเนอร์นี้นะผมท่านผู้ชม จากที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอตัวละครที่มีชื่อว่า Branch นะผมนะนี่นะ เราก็สู้มันนะผมบางคนอาจจะไม่ drop เป็นกุญแจนะผมก็อย่าเพิ่งไปท้อผมก็สู้กับมันตัวใหม่นะผมสู้จนกว่าจะได้กุญแจเนี่ยนะผม แล้วเราก็สามารถที่จะลง raid ได้อย่าลืมนะผมว่าต้องมีตังค์ 7,500 ด้วยนะ โอเคในแต่ละ raid คือแบบ ตังค์ใช้ลงมันก็แบบราคาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยโอเค raid ที่3ผมก็จะเป็น raid ของคลาสนะฮะหรือว่า บอสจากภาคที่2นั่นเองนะผมนี่นะ โอเคท่านผู้ชม ก็คือแบบว่าเราก็ต้องแบบกดเข้ามา ตังค์ที่จะต้องลงนะผมต้องใช้ลงเนี่ยก็คือ 44,000 ผมแล้วก็ต้องมี ซองจดหมายในการลงนะผม ของที่จะ drop ก็จะเป็น หัวใจศิลาผมนะโอเคซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปสู้กับบอสที่ drop ซองจดหมายนะผมโอเคอันดับแรกก็คือ warp มาตรงที่นิวยอร์กนะผมนะ น่าจะเป็น landmark land สำคัญแล้วก็ landmark ที่ง่ายที่สุดดูง่ายที่สุดแล้วนะผมในการลง raid ต่างๆโอเคแล้วก็ warp มาตรงนี้นะผมแล้วเราก็วิ่งเข้าบ้านหลังนี้มาเลยนะผม เราก็จะเจอทางด้านของบอสตัวนี้นะผมนะโอเค หลังจากที่เราสู้กับมันเนี่ยมันก็จะ drop เป็นทางด้านของ ซองจดหมายมานะผมนะซองจดหมายนี้คือมัน drop ง่ายนะเพราะว่ามันอยู่ในระดับ rare เองนะผมนะไม่ใช่ระดับ epic ระดับ legendary นะผม ท่านผู้ชมคือ raid ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของ Misty Village นะผมนะ ซึ่งนั่นก็คือ raid ล่าสุดนั่นเองนะผมตังที่จะต้องเตรียมมีถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ต้อง 50,000 นะเอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะประมาณ 70,000 70,000 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดหรือ 60,000 นี่แหละจำไม่ได้นะผม โอเคอันนี้ผมลืมออกจากโดเมน กดเข้าไปครับผมท่านผู้ชมคือ ปกติผมจะได้แต่ว่าตังผมมันไม่พอตังผมมันมี 56,000 นะผมการที่เราลง raid นี้เนี่ยเราก็ต้องมีเงินประมาณ 60,000 นะจำไม่ผิดแล้วก็ของที่ต้องใช้ลงเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ กุญแจนะผม ที่ drop จากบอสตัวละครที่มีชื่อว่าชากะนะผม นะ หรือว่าบอสตัวนี้นั่นเองนะคือมันเก่งมากเลยนะ บอสตัวที่ใช้อนูบิสนะผมนี่ เราก็สู้กับมันนะผม สู้จนกว่า มันจะ drop กุญแจลง raid นะผมนะ ก็ ดูผม PP กับมันไปนะผมคือการที่เอาชนะไอ้ตัวนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็ฝีมือไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะโกงกับท่าเนี่ยท่า warp ไปข้างหลังเนี่ย ก็คือแบบต้องป้องกันท่านี้ให้ได้นะผมนะท่าเดียวเลย สู้กับมันไปสักพักครับผม นี่นะผมนะ Misty Village นะผม กี้นะฮะก็จะเป็นทางด้านของกุญแจลง raid นั่นเองนะผมนะนี่นะ เราก็สามารถที่จะลง raid ล่าสุดได้นะผมเพื่อที่จะทำSilver Chariot Anubis อะไรก็ว่ากันไปนะผม เฮ้ยมันมาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็จุ๊บเส้นจุ๊บทุกคนเราจะฟ้าด้วยผมบ๊ายบายผม
本来のスピードをお見せしよう。甘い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 。今度の剣さばきはどうだ。